ใจไพศาลในเต้นตุบตับ คิดน้ำแต่เมียเขา สาวลำย่องนัดบ่าย2 โมงบ่าย2 โมงครึ่งบ่ทันมาจักไปสั่งอีหยังอยู่บ้า ไพศาลที่นางรอลำลองอยู่นี่ ขันอีกครึ่งชั่วโมงมาเนี่ยไพศาลไปหาออฟเด็กกันแล้วเว้ยเฮ้ย
ลำยองเอาแท็กซี่ มาถึงที่ร้านอาหาร
อุ้ย ฟังเสียงแล้วอุ้ย
ค่าโดยสารเมามาใจไปพอแล้ว
บา ดฟังเสียงแล้วเป็นข่าวนวลใยคือใครปอกใช่ไหม
ใจกระสันขันแขวปานแจวเรือเข้าเทียบทาง อีลำยองปวงป่าบ่หาหน้าทานผู้ใด
เสียงกระมวลคงที่งามที่ขาวอัดลาดแท้แน่นอน
ความกำนาตะไคร ในราคาตัณหา โลกมันยาสิ่งใจบาปบุญบ่ลิง
เฝ้ามาเด้อเฝ้ามาเด้อ
ลงเพลินไปน้ำใสสู่ ลืมผัวโตบ่เอา เขาเว้าอ้อยคอยลืมเก่า ลงน้ำเขาน้ำพันลาน ให้มาคันคอยบอกแค่ คนฟัง เอ้ย พี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ นั่นน่ะ
มือนี้ลัดนัดกันกับเสียไพศาลสเน่ ขาดสีได้ขาดสีได้บินมากคืออึงพี่น้อง ไว้
โอ้ยจ้าเอ๋
เสียขาโอ้ตายตายตาย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนเย็นก่อน
ย่องจ๋า
แต่มันใจวันจ้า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 
ปาด ขาวนวลนี่เกินนะสูบอ่ะโอ้
อุ้ยข่าวตัวนลงแปลงมากหลายเติม
ย หุ่นจะเล่นหน่อยให้เกา
เสียขา
ย่องจ๋า
ถ้าลำยองดนเบา
นานซะเหลือเกินละย่องเอ้ย ใจพี่เด็ดพ่อจะเต้นออกจากร่างกายไปหาลำยอง
ไอ้เรื่องตัง
ย่องจ๋า
จัง
เซินเซินเซิน
เว้ย สั่งแนวมักลำยองมาละบ่
เอ้ย
อุ้ยพี่เศรษฐีขาหูจากบ่สวนลำยองสิออกจากบ้านเลยลำยองน่ะ
นั่นไปยัง
ไล่ เอ้า กันลำยองไล่เสียกับหูว่าลำยองน่ะมีผัวอยู่ เสีย
ภาษาผัวคนตกคนงาน ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก จ้อยก็จ้อยขี้แห้ง ว่าคือคนอ้วนละแอลดีได้หล่ะ
คักไรนัว ไอ้เนี่ยเอ้ย หัวเนี่ยอื่นเนี่ย
ยองจ๋อ
จ้าจ้า
บ่ได้ปอโดนคือคิดหอดแต่
อย่ามาว่าอะไร
แขนยังมาขาวตายมาเตะกลัวมันฝ่าย เม็ดใน
อย่ามาว่าอะไรถั่ว
มันคือฝ่ายเม็ดในแท้
ขาวขาวบ่ขาวแต่สำนีเด็ด
ยองจ๋า
จ้าจ้า
น้ำจันมาแต่หนองบัวแดงลั่นเจเย็นโภชนา
น้ำจันมาแต่หนองบัวแดง
กินแล้วหัวแจ้งตาใสจะได้นะ
อีหลีบ่ตาใสอีหลีนะยกได้บ่ โอ
แซ่บบ่
้
<laughs>
ปาด
พี่กับสิยกคือกัน
ยกเลยยกยกกินจะได้เราจะได้มันอ่อนอ่อนอ่อน
แม่มึงไงบัดนี้
จะได้ครับพี่ขา
โอ้ปาดโถ
เสีย
เมาเขียเมียเขามาคือผู้งามผู้โก้เถอะเนาะบัดนี้
อย่ามาปากหวานเลยเถอะโอ้ยตาย
ยังเอ่ยยัง สวยหลายเดงามหลายเดเรากิ้งกลมพอป้านเรา ขอ
ขออยู่เพีย
อันนี้บ่แม่นขอ
มาแล้ว เมาแล้วตั้งสิแล้วเบิ่งจะได้ตะเดียวเบิ่งเอวไปข้อเนี่ย
ขอกัน ยังเอ่ยยัง
ยัง
คอนังกลมลันป่องสังแก้มกระเปงนวล
ฉีดสองเข็ม
แขนขานังเลือดลวน
อย่าโหหลายความขาวมันจิเลือนออก
แขนขานางเลือดลวน สัดส่วนนางงามสมสองปฐมทันนางกระเต็งตึงย้วนยั่วโอปาด
อันนี้ใส่มาสี่คูนึงเด้อ
เพียไปสารนี่ส
อ่ะ
ี
อีหยังก่อ สี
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 มัน
เออกะว่า
ข้างกระไตมันค้าง
เอาไปยังจังละโอ้มันค้างเออว่าไม่สนะ
ยังไง
จ้า
พี่ไปสารในที่กอมจะ
เว้ย อุ๊ยพี่สารน่ะ
โอ้ ห้ามเลยเบรกเกือบบ่อยู่
พี่ไพศาลใจเย็นๆสักก่อนเวลามีจอมเตล
จูบเบาๆสิได้เบาสิได้เบา
บ่ตันใดบ่ตันใด
ย้อนมีแนวคิดต่อจูบเบาๆบ่ให้ซ้ำอย่ากลัวยานแม่นบ่ลวง โอ้ โอ้ yes โอ้ yes เออ
โอ้ พี่ไพศาลก็ได้มา หาว่าไปทั่ว เอ๊ะ
โอ้ไต่นะเจ๋อ
มาไตอย่างย่ามนี่อย่าเป่าไต
หน้าฝนนะ
มันตั้นได้เว้าตกลงเอียงกันอยู่ได้หรอ
ตกลงปองใจสา
มีผัวแล้วเด้
นี่ก็ซ้ำแล้วบ่ได้หักค่าไว้คือไม่กัน
ตั้งหลายเด้อคำถ้ามาเว้าเตือ ให้ใจอ่อนอ่อนซ้อนจาง
ผู้หญิงเกลียดเขาเรียกผู้หญิงรัก
ใจเลยค้าขับคอ มาไม่ต่อคอนไหม
พี่นี่ให้เกียรติลำยองเสมอ
ถ้ามีขอต้องมีให้ มาไม่ฉันไว้ไฟ
โอ้
แต่คำเว้าของเจ้ามวน
อดก่อนนะลูกไอ้อดก่อนเด้อ
คำว่าป่ามาทั้งมวล ปรากฏเก็บเองมอย คำอ่อยว้าว
โอ้จ่า
ให้อ่อน
อยู่แห้งหายสู
พี่เสีย เอ้ ย
ยอง
จ้า
พี่นี่เริ่มจะไม่ไหวแล้วด้วยนะ
เดี๋ยว
เป็นห้อนเป็นห้อนกินน้ำใจเย็นๆนะ
อย่าเฝ้า เอิ้นกันมาเมื่อนี้เนาะลำยองก็บ่มีเงินใส่เนาะก็สีนี่นี่ก็ตกลงราคากันไหมเนาะ
ยังเอ๋ย
จ้า
ย่องอยากได้เท่าไหร่บอกพี่ไพศาลมาได้เลย เงินพี่ไพศาลเนี่ยฝังไว้ดินเนี่ย1 ไร่พวกนี้ฝังไว้ในดินเนี่ย1 ไร่
ฟังฮะ ฟังไว้ในดิน
1 ไร่ ไว้ในเราอีก18เล่าพวกนี้เงิน ธนาคารอีกบ่กี่พันล้านเข้าใจบ่
ป๊าด
นับว่าถ่วนซะเลยเข้าใจไหม
อุ๊ยตายแล้วกูจะบ่ได้เป็นเศรษฐีนี่ตอนผัวตายซะเทียพี่เศรษฐีคะเอาจะสิสาขาตัวลำยองออกบ่แพงดอก
จ๋อ เอาเท่าไหร่
15,000
ฮะ เอา15,000
อุ๊ยตายเสียค่ะมันอยากไปแล้ว
ปะโถ15,000ที่ลำยอง
จ้า
พี่พระสารให้ไปเลย50,000
50,000
ยังจ๋า
จ้าจ้า
พี่ว่าไปคุยกิรจากันนะอยู่ในห้องเลยครับยังดีเถอะ อยู่นี่อยากอายคนจะได้นะ
อยากอายคนเตี่ย
ไม่ข่าวอะไรพ่อกู
ไปสนะไป
เจ๊เย็น เปิดห้องแล้วเจ๊เย็นนะ
จ้า
ยอง
50,000เนี่ย 50,000
อย่าปาก ภาษาผัวทุกผัวยากเข็มมันไปเลยเข้าใจบ่ พี่ไพศาลคนนี้พร้อมที่เลี้ยงดูผู้สาวทุกอย่าง
อีหลีติ อย่าทิ่มเด้
มีโลกกับบ่ปาก
รักษาความเบาเด้
มีผัวกับบ่ว่า
มีผัวกับบัติ
จ้า
โอเค ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย เสียขอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยถอดทันบ่กูถอดทันบ่
ใช้จูงแขนเข้าในห้อง สาวลำยกลูกสองคนคิงตั้งจนขา สันโอ้ยเสียขา
โอ้ย
คนเคียลูกจนสู้ตา เมืองสวรรค์อันเพิ่นเบา มาสิน้อยใหญ่ซ้ำใด
ยอง
จ้า
จับมาเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
อยู่ก็เนียงพี่เสียก็ได้นัว
ยองยกขาแน่
ยกขา โอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยพี่เสีย
ยกแน่ยกแน่
ความหลงไหลไปเดิม ความดูเดิมลืม พี่เสีย เรื่องมาผัวหัวใจเมีย สิบ่หวนให้มันยง
โอ้ยยอง
จ้า
พี่เสียเสียว
ถูกเขาจูงแล้วมันหนา มันไปน้ำแขนขาคือบอกได้ดอกใส่ง่า
มักมองไหนบอกพี่เสียได้ยองเด้อ
ย โอ้ยมองนี่แม่มองนี่แม่เสียขา
ยกขาเนี่ยยกขาเนี่ย
ยกเร็วเสียขา โอ้ย โอ้ยโอ้ยหน่อย
อย่าข้างแห้งหลายตัวเอียนที่มาจอบฟัง
จังเมียนางจนลงลาย เขาสุดกายไล่เมื่อยมอย อ้ายโอ้ยหนัว
ยอง
ป่านแม่งอนแล้วด่วนว่า ยพี่เสียเอ้ย
ลาลำยอง นอนน้ำกันอย่าสวมเสื้อ ยอง
จ้า
ถอดอีกทีละชิ้นยองเอ๋ย
โทษเนี่ย
ยองเอ๋ย
จ้าจ้า
นอนน้ำกันอย่าสวมเสื้อ
โอ้ย
ถอดออกอีกยองถอดอีก
โอ้ย พี่เสีย
แก้มันย้อนออกหน้าต่าง สินของนางมูนี ให้ย้อนทิมหน้าต่างไปยองเอ๋ย
พี่เสียค่ะ
เสียและหยับเข่าไก่ ล่างอวบใหญ่นวลหนาเบิ่งกกขาคนชิงลกสันเซนเอ็นเฮาดินโอเอ็นเอ็นดินเอ็นดินโอ้ my god โอ้ยยอง
โอ้ยเสียวเนี่ยเสียวเลยค่ะพี่เสียค่ะ
ปาโต ลำยองบ่มีสินมางามเขาอันลาดอีกแค่โอ้ย
ค่อยๆถอดค่ะพี่เสีย้ค่ะ
โอ ยยองเอ้
นุ่งมาหลายในจักหน่อยมันหลายๆชิ้นแล้วค่ะเสีย
ย โอ้ย ยองจ้า
เธอ
โอ้ย
โอ้ย
พ่อแม่เอ้ย เบิ่งผู้หญิงบ่มีสินขาเขางามกกขาใหญ่ แก้ทิมซะเสือสะไหน
โอ้ย
โอ้ยยอง
จ้า
เสียสะไหนตอนที่เปียง พี่ไพศาลว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการทำกีฬาได้ล่ะ
เสียสน
ถอดทิมแล้วยองโยนยองโยน โอ้ย
นะคะ
แก้ทิมซะ ยองเอ้ยยองแก้ทิมซะกางเกงใน
โอ้ย เสียน่ะ
ว้ายบุย จักเป็นอย่างลอนี่ใจสะบันสันหนาวเอ้ยโอ้ โอ้ยเนินเต้าเอ้ยเนินเต้าเอ้ยเนินใหญ่เนินน้อยเห็นหมดทุกส่
ไอ้
วน
ไอ้เสีย
จ๋า
ไอ้อย่าเที่ยวกำกกขา
มันงามเนาะสู
สิขาดใจตายแล้ว
อะไรอีกนะจู
โอ้ย พี่เสียน่ะ ไอ้คำแถวทางตาย ใจนางสิขาดทนโอ้ย
ยอง
โอ้ยพี่เสียเขา
เออเออ
พี่เสีย
เออ
ยกมือหายออกตาก่อน
โอ้ย
หัวตกหมอนโอ้ยโอ้ยพี่เสีย
คอยยองคอย
หัวตกหมอนแล้วเนี่ย
ยองจ๋า
หัวตกหมอนแล้วก็พี่เสีย
ยองตกหมอนคืนผาดขึ้นไม่ได้
ฮะ
ยองบ่ต้องคิดถึง บักขน้อง ผู้เป็นผัวซะเลยเข้าใจบ่
จ้า
ทิมมันจะไม่ได้เป็นต้นไป
โอ้ย พี่เสีย
พี่ไปสารเฮ็ดดีบ่ล่ะ
ให้ดีค่ะ
ดีบ่
ค่ะพี่เสียค่ะ
บักขน้องบ่คิดบ่ต้องคิดถึงมันทิมมันจะไม่ได้เลยเข้าใจบ่
พี่เสีย โอ้ยโอ้ย
คิดขน้องฟังเปล่า
โอ้ยพี่เสีย ไปจะไป
ในระหว่างอารมณ์เสีย
ไอ้ โอ้ย เนี่ย
เขาว่าเมียของโตไปกล่อมนอนใช้สู่ ถึงประตูแล้วปิดห้อง แผดเสียงเอินว่าลำยอง
ยอง
ลำยอง
ยองจ้ะเฮ้ย
ลำยอง
ยอง
แม่ครับ
เฮ้ย
ลำยองเอ
ยอง้
ยลูกไห้นี่แม่
แม่นเสียงยังยอง เฮ้ย
มึงอยู่ใสเจ้าเนี่ย
แม่นเสียงไผมาหาน่ะ
ลำยองละ
เสียงผู้ใด
หมูสิหามเอาคัดเขามา
ถึงประตูแล้วปิดห้อง
เปิดประตูไปเบิ่งดู
แผดเสียงเอินว่าลำยอง
ยอง
ออกมาพี่เบิ่งจากวาง
ออกไปเบิ่งดู แม่นบักขน้องมาน้ำหาจะบอก
มาหาพี่เบิ่งดูนาง ให้พี่ถามเบิ่งก่อนนะ
จิบ
บอกแม่แล้ว
มาหาพี
ทิมเลยมาเนี่ย่
เทียมเลยติ
ให้พี่จา
อย่าทิมเนาะ
แน่มี ลำยอง
อุยจ้ะ
เอา
ลำยองละฮะ
ว่าไง
ลำยอง
แม่
อีลำยองอีหลีอีลำยอง ปาด
ลำยอง
มานี่มึงดู
เสียไพศาล
เออ ปัดโท
มึงก็เห็ดจังสิมึงก็เห็ดจังสิ นี่ติป้ายลูกทิมให้วัดมือวัดนั้นมึงเห็ดจังสิติ
เนี่ย
เอาละเอาท้องไว้
ลำยอง
แม่
เฮ็ดแบบนี้กับอายได้จังได
ปาดมึงบ่อยากอายบ้านอายเมืองคนตีลำยองเอ้ย
ไอ้ขน้อง
เบิ่งมันเดิม
ฮะ
อีแม่ยา นี่ แม่สุภากันมาเสนอหน้าให้อย่างคนกำลังมีความสุขฮะ สุมาหยัง
มึงเห็ดอหย่างลงไปมึงมีสมองคิดบ่ลูกกับผัวถ่ายอยู่เฮียเนี่ยมึงเห็ดแบบนี้ได้จังไหนฮะ
ลำยอง
นี่ บักขน้อง กูสิบอกให้ทูตาแจ้งไว้กันแล้วกันนะ ผัวของไม่ ผัวคนใหม่ของกู กูตีจนหลงส่วนแล้วกูลืมข้าวเลยเห็นบอก
ดูดูดู
คนที่เป็นผัวใหม่กูคือเสียไพศาล คนที่เขาที่ให้เงินล้านกูเว้ย สำหรับมึง แล้วก็แม่ของมึง มึงให้กูกินหยังสูมือสูเม่นมึงให้กูกินหยังฮะกูถาม
ไปเลย
เสียหูบ่
เออ
ว่าผู้หญิงคนนี้มันมีผัวแล้วมันมีลูกแล้ว
มีแล้วยังไงมีแล้วเป็นไงคะ
นี่ ยายเอ้ย แม่นลำยองสิมีผัวก็ตามสร้าง มันบ่ได้หักค่าไว้เข้าใจบ่ มีลูกแล้วก็บ่สน เสียไปสารน่ะพร้อมที่จะรับเลี้ยงดูลูกของลำยองน่ะ ทั้งสองคนเลยก็ได้
เอา ลูกของลำยอง
เออ
ก็คือลูกของขน้องคือกัน
อากระซ้ำเลยเว้ย
เสียบ้าเอาลูกของขน้องไปเด็กจังไหนครับเสีย
เออ
นี่ ไอ้ขน้อง ถึงแม่สิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้ถามว่าฐานะซ้ำนี่สู้ที่พ่อเกี่ยวพ่ออยากลูกบ่ฮะ
เออ
แต่สมือนี้ก็กินข้าวใส่น้ำปลา น้องเสียวให้ลูกกินก็บ่มี
เอาลำยอง อ้ายอยู่กับลำยอง ถึงสิทุกข์ที่ยาก อ้ายกับบ่ให้ลำยองลำบาก
บ่ลำบาก แต่กูบ่มีเงินใช้
ลำยองลำยองอีหลา ผิดแล้วก็แล้วไปซะกลับขึ้นไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซะ
บ่
อย่าเฮ็ดแบบนี้แม่สิบ่ถือโทษโกรธสร้างอหย่างมึงเลยกลับบ้านสละ
ลำยองบอกกลับ ลำยองบอกกลับ ที่ให้ที่หน้า เสียก็สิเอาให้ลำยอง
เออ
บ่ว่าสิเป็นงาน5 ล้าน10 ล้าน
เออ
ตึกคอนโดที่ให้ที่หน้า
เออ เออ
ลำยองก็สิได้เป็นเศรษฐีนี่ผู้เดียว
คอยสร้างคอยแปลงมันก็สิคอยมีดอก
เนี่ย
คำเลาะลำยอง
ยัง
ขาน้อง
แค่ค่าล่มของคนเมาเหล่าเมาสุราลำยองกับเสือติลำยอง ลำยองกลับไปเบิ่งลูกเฮา
มันว่าข่อยเมาเหล้า
มาละเอาบักหำมา
ลูกเฮาต้องการพ่อกับแม่ที่ครอบครัวที่อบอุ่น
หลา
เสียบ่เสียก็ตามสั่ง
นี่แม่
ให้บอกแค่ว่ามือนี่
ยองนี่แม่
ลำยองกับเจ้า
บักหำนี่แม่ ให้
ลูกไปกับแม่หอตัว
ไอ้ยะ
ลำยอง กลับไปอยู่กับพี่สละ
ยัง เอาสิพี่ว่า ยายเถ่าเอ้ยบักกะน้องคนตุกคนไหน โสน่ะเป็นห่วงโลกสุแลนบอกเอาสิลำยอง
เอาได้ครับพี่เสีย
แบ่งมาคนหนึ่ง ลูกลำยองเป็นผู้หญิงกับผู้ชายมันบ่
บ่ได้
พี่เสียเสียวพูดให้
หลานกูกูบ่ให้
ผู้ชายพี่ไม่ชอบ มันบอกยากปากยากเอาลูกผู้หญิงมาเลี้ยงเอาซะน้องเนาะ
โอ้ เอาลูกผู้หญิงโอเคเดียว
แม่นทุกข์มันยากกูก็บ่ให้หลานกู
บักเดม
น้ำยอดสิจัดการให้
บักเซฟ
หลานกูกูเลี้ยงได้กูบ่ให้มึง
บักมิวมาหาลูกพี่เดี๋ยวนี้ไว้ครับ
นี่ ไอ้ขน้อง ลำยองสิบอกให้ ถึงแม้เจ้าเอาลูกไปสองคนเจ้าก็ไม่มีปัญญาเลี้ยง และสิบอกอีกคำคำหนึ่งระหว่างเจ้ากับลำยอง ตัดขาดจากความเป็นผัวเป็นเมียกัน
ลำยองมึงอย่าเห็ดจังสีละล่ะสิทิมลูกทิมเต้าให้เป็นกำพร้าจังได
ลำยองบ่ได้จิ้มกันยังบอกแล้วว่าเสียสิเอาลูกแม่ยิ่งไปเลี้ยงซอย
กูบ่ให้
บ่ให้เจ้าบ่มีเซ็ต
หลานกูกูเลี้ยงได้
เจ้าบ่มีเซ็ต
ไปเอามา
เอามาเดี๋ยวนี้
ยัง
มา
เอามา เอามาคนเดียวพอผู้ชายกูบ่เอา
กูบ่ให้
อะ
เอามาเอาหลานกูขึ้นมา
ยายเฒ่าเอ้ย บ่มีปัญญาเลี้ยงแต่ปากท้องจะของกระเชียวบ่รอด เอามาเลี้ยงคนหนึ่งมันดีปานใดแล้ว ทางไผ่ทางมัน มาทางใดไปทางนั้น
แม่นเลย
ก็ได้เสียไปสารใจมือปืนเนี่ยจัดการเก็บไปซะอยากเป็นกระดูกเขาทาดบ่ไว้ฮะ
ลำยอง ลำยองเปลี่ยนใจเลยพ่อน้อง ลำยองกลับไปอยู่เฮือนของเฮา
ไอ้ขน้อง
เอาลูกเฮากลับ
ไป ลำยองบอกไปปล่อย แม่เจ้าเสียวเข้ามาซักแม่น้ำทั้งหามาเล่นก็บอกไปลำยองบอกไป ลำยองพ่อคนที่ดีพ่อผัวที่ดีแล้วไป
ไป
พุ่น
ท่านมึงจะเอาผัวอีหลีก็เอาหลานกูมา
ใครจะมากูมาให้
ไป
ได้ลำยอง พี่ขอฝากให้ลำยองแล้วก็เสีย ดูแลลูกของเฮาดีๆ
เห็นว่าหนีว่าตูลัก
มึงเห็นบ่เขารักกันปานใดฮะ
อีโมลากาจี
โอ้
มึงสัวมึงซ้ำคักเนาะ
โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกินเนาะ
เจ็บปวด
กูขอสาบขอแซงมึงให้มึงถูกมึงยาก
สาธุ
ถิ่มลูกถิ่มผัว ไปละ
ไป
อย่าเอามันเถอะ คนนับปีสี่กบาลยังเสีย
ไอ้ย
อุ้ย
แม่สิหาให้ไหม
อู้
งามกว่านี้ขาวกว่านี้ก็ได้ไปมึงไปอีแหละ
เอ อ ไปหารถขาวก็หนีมามีอีกเล่นแหละ
ลูก
ไปไม่ต้องห่วง
ลำยอง
ไปมึงเลี้ยงหลานกูดีๆกันแล้วกันนะ
อันนี้ โอ้ ยัง
จ้า
ลูกสาวยังมาคือกันแต่
เอากะลูกลำย่องแม่กะลูกกะคือกับตัวจีบคือวืนตีเดี๋ยวนี้
มองนั่นคือหลายสู
อีหยังมองใด
อีหมอมัน
ว้าย
สวดบ่จ้า
เจ้าไปซ่องเบิ่งของลูก ลำย่องจังไดฮะ ไง
บ่ได้จองเนาะสูบายไปพ่อ
คิดหยังมานี่คิดหยังบ่
บ่ชิดดอกโลกเต้าตัวจะไปคิดได้สว
อย่าคิดนะ ลูกลำย่องนี่น่ะ
ดขึ้นหลังเต้านี่แหละ
เนี่ย
แม่มันหลายเฮ้ย
ครับ
บักเมียวบักเดมบักเชฟ ลำยองกันเด้อ
อ่ะ เสีย
เออ
ลำย่องนุ่งมาแต่หงอ่ะ
<laughs> ตามแม่มันถลา โลกนี่เป็นของเรา
เห็นบ่กะเสียกะ
เข้าใจมั้ง ของย่องและก็เสียไพศาล
กะสัน มื่อนี้เสียต่อผ้าลำย่องไปเบิ่งสอยเบิ่งท่องเด้
พี่ไพศาลที่ซื้อทองลำยอง20 บาทบักเมียวบักดิมบักเซฟผู้ละ5 บาท แล้วให้ลูกสาวเนี่ยมนตาเนี่ย ซื้อมนตาเป็นบ้าง
แม่นแล้วจ้า
ให้อีก20 บาทไปเลย
ไว้มาให้หน่อยจ้า
ฮะ เอา21 บาทเถอะนะเอาบ่
ไม่ตอนใดก็ดีก็กันแล้วว่าเตียเป็นน้อง
ป้าไปเถอะน้องไป
ไปจ้าพี่คะ
เฮ้ยดูแลคุณหนูดีๆเข้าใจบ่
ครับ
ยุ่งใบตอม
คุณหนูได้นี่เบิ่งดีๆ
หินจะให้ไต
ไล่อย่าให้ตอม
ให้บายได้เต็ด
เดี๋ยว
ฮะ
ใบได้จังไหน
เอาอุ้มได้แต่เสียไปสารผู้เดียว
เออบาอุ้มก็อุ้มอย่ามาใบ
อ๋อยันบักขน้องมาหยาดขึ้นซะได้ไหม
เตี้ย อุ้ย
อดใจก่อนทุกทาน
สีบ่เหีย
น้องพี่ดอกแฟนฟังอดใจค่อยบดจังเรื่องล้ำสีขำคน มาท่านอิ่มติด
มาแล้วเนาะเขามาขัด
ผมไปจัดอีก2-3 ดอก
ก่อนมันยิ้มจะได้เนาะ
อดใจก่อนทุกท่านน้องพี่ดอกแฟนฟังอดใจค่อยบดจังเรื่องล้ำที่ขำคน อีกบ่ดนกงพ่อพวกเจ้าล้อบ่เสียทา อดใจเด้ออดใจฟังหมอลำสาบ่ดีหลายแม่นหน่อยสิจังจอยนั่นบ่มี หนึ่งเพชรเมืองใช้กับไม่อีกเทียนี้เปลี่ยนไม่สไตล์ลำนำนิทานขนานเอกสู้สนองกนาทัน จึงประสานเสียงร้องโฆษณาออกอากาศมูลมุญาติพี่น้องสนใจจางให้ด่วนไว้ หนึ่งเพชรเมืองใช้ขอเป็นทาสรับใส่ที่ยิ่งใหญ่ในผลงานบริการแฟนแฟนบอกว่าไกลหรือไกล หนึ่งสยามเป็นคนล้ำให้จำไม่เชิญเป็นใดให้ไปแม่ให้ไปแม่087 909 5980เด้อแม่เป็นเบอร์โทรลูกเขยหน่อย ให้โทรใดแม่นสุยาม โอ้ย แฟนแฟนเอ้ย
ไปจัดอีกจักดอก
ข้าวไปอีก5 ดอกไปเลย <laughs> ไปยองไป
อยากอายลูกน้องนี่เนาะ
อ้าว เอาบุญไงได้หมดเนี่ยเฮา
เอาบุญไง
เสาล่องหลุมตัว
เสียก็ได้เนาะ แต่ยานสินเฮียอยู่นี่
ไว้ดีๆนะ อ้าวฮันนี่ อ้าวฮันนี่เมื่อนี้เป็นวันเต้าเอาบุญคุณพ่อคนมาซอละเด้อแม่อ่างแน่นอ่างแน่นเต็มคุมของสนามคนไหลมาละเด้อแม่จังน้ำจังน้ำห้องโฮโซบุญด้วยเด็ดคุณละเด้อแม่ของผมผู้หมอลำวันนี้หมอลำดีละเด้อแม่มาแล้วมาแล้วคนกระเจ้าแน่นอังรอแต่ฟังก็เมื่อว่าจังผมละเด้อแม่ได้แล้วได้แล้วเท่าแจ้ก็ดีใจพวกผู้สาวเขาก็ยินดีรับดีลำพองโอห้าเต้นว่าได้เห็นละเด้อแม่คนโกคนโกมาลำจังกะมวนจังกะมวนมวนมวนผู้เดผู้นอผู้น้องเอ้ยชะเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ยเด้อลุงเด้อเชบ ฮึบฮึบฮึบสะอ่อนแอวลำยองนี่ไม่ไง ฮึบฮึบฮึบ คนเราสนุกจริงเนาะคนเราสนุกจริงเนาะเห็นคนคอนั่งซึมน้ำตาพระคุณท่านเทศนาพระคุณท่านเทศนามนุษย์เกิดมาต้องมีกรรมเบนเอาเวลาเวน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 เอาเวลาเวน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 คนไหนมีเวรผลกรรมต่ำส่งตกกระทะทองแดงไม่สบายผลกรรมตามมาต้องดินตลอดเวลาต้องดินตลอดเวลาผลกรรมตามมา ให้ลงกระบาลให้ลงกระบาลกำธรรมะทั้งได้สัตว์ก่อนหรือธรรมาละเด้อแม่สัตว์นี้สัตว์นี้น่ะมาแถมุกรรมขั้นไปเฝ้าก็ต้องวังเรื่องก่อนบอกลีลาดูอาการเบิ่งเหตุการณ์กันในวันนี้ดีบ่ดีกูชิงแค่ตั้งเบิ่งดูเด้อพอเด้อเด้อแม่แม่นไผสิขึ้นสิบ่ขึ้นวันนี้อย่าถอยจวด
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่